มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศข่าวดีได้ฤกษ์แต่งแฟนฝรั่ง ยิปซี คีรติประกาศข่าวดี เผยฤกษ์แต่ง แฟนฝรั่งนิโคลัสปลายปีนี้ค่ะ รักไม่ต้องการเวลาสำหรับคู่ของนักแสดงสาวยิปซี คีรติ และก็นิโคลัสนะคะ ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มบาริสต้าชาวต่างชาติ ที่ได้คบหาดูใจกันมานานราว 5 ปีค่ะ และจับมือก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากมาด้วยกันนะคะ โดยก่อนหน้านี้ได้ถูกแฟนหนุ่มชาวต่างชาตินิโคลัสนั้นขอแต่งงานไปเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมา แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดยังมีอยู่ทั่วโลก แล้วก็ในประเทศไทยเองพบอีกครั้ง ทำเอากำหนดวิวาห์มีอันต้องเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นค่ะ ล่าสุดยิปซีเผยเรื่องแต่งงานเอาไว้ มี plan ปลายปีนี้นะคะ ประมาณเดือนกันยายนกำลังเพิ่งเริ่มเตรียมงาน หวังว่าจะไม่มีอะไรสะดุดทุกอย่างต้องได้เกิดขึ้น แน่นอนว่ายิปซีต้องจัดงานที่ทะเลค่ะ เรื่องพิธีการต่างๆ ยิปเองโชคดีมากที่ครอบครัวไม่ซีเรียสเลยค่ะ เขาเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ช่วยเหลือกันมา support กันในทุกเรื่อง เขาก็เลยไม่ซีเรียสว่าจะต้องจัดงานหรือไม่จัด แต่ทางเราจัดเองเราอยากมี moment ที่เป็นของเราสองคนจริงๆค่ะ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ